สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน จะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ไปดูในเรื่องที่ดีกันก่อนนะครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนครับไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย และไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดี ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องงาน คนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา บางคนเป็นลักษณะของการที่มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือในเรื่องงานให้ หรือว่าหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องงานให้นั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนมีไพ่ The World ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการงานที่มีความก้าวหน้า มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการโยกย้าย แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางคนเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางคนเป็นลักษณะของการได้โยกย้ายได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงานนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ ได้ติดต่องาน แล้วเป็นลักษณะของการติดต่องานการเจรจาธุรกิจ เป็นไปในทิศทางที่ดี เข้าทางคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดีขึ้น ออเดอร์เยอะไม่ว่าจะเป็น ค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัทต้องบอกว่าการงานสิ่งที่ทำมีความสำเร็จและเรียกได้ว่าความสำเร็จนั้นจะเป็นบันไดที่จะพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพของคุณนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อาชีพของคนเกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนที่ทำอาชีพเหล่านี้ ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษนะครับ ได้แก่คนเกิดวันพุธกลางคืนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับงานบริการนะครับ หรือว่างานที่ให้ความช่วยเหลือหรือว่าดูแลผู้คนนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนต้องบอกว่าการงานเนี่ยมีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังใช่ไหมครับ มาดูกันที่เรื่องที่จะต้องระวังกันบ้างนะครับ ไพ่ห้าดาบครับจะเตือนให้คนเกิดวันพุธกลางคืนระวังในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะการทำงานที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาจะมาจากคน ปัญหาจะมาจากอารมณ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืน เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ต้องร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงานลูกน้องคนภายใต้นะครับใครก็ตามที่เราต้องทำงานด้วย ให้ระวังให้ดีในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ระวังจะมีปัญหากัน อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือว่าในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์นะครับ เวลาเจอกับสถานการณ์ที่เป็นปัญหาขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการรับมือในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ถ้าใครที่กำลังตั้งใจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อยังต่างประเทศ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะสอบได้ มีเกณฑ์จะได้ไปใครที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปทำงานยังต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา เป็นเกาหลี เป็นญี่ปุ่น หรือเป็นประเทศใดก็ตาม มีเกณฑ์จะได้ไปนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องของการทำงานสำหรับบางท่านที่ตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศ หรือว่าอาจจะไปเรียนไปติดต่องานยังต่างประเทศ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะสำเร็จได้ด้วยดีครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงาน ผ่านพ้นไปสำหรับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงาน รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงาน สมัครงานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ คุณมีเกณฑ์สมัครงานแล้วจะได้งาน เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ ใครที่เคยอาจจะต้องออกจากงานมา แล้ว ไม่มีงานอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเป็นโอกาสของคุณแล้วครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มุ่งมั่นตั้งใจในการหางานสมัครงาน อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเป็นโอกาสของคนเกิดวันพุธกลางคืน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืน นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ พุธกลางคืน ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ มีไพ่ราชินีแห่งเหรียญขึ้นมาครับ ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องเงินไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่ การได้จับเงินก้อน ได้มีเงินเก็บ ใครที่การเงินเคยรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ จะ ดีขึ้นนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการทำอะไรแล้ว มีกำไรกลับมา ค้าขายดี มีกำไรถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ได้รับเงินปันผลหรือว่าได้รับผลกำไรที่ดีตอบแทนกลับมาลงทุนอะไรไปลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมานั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีการเงินคล่องตัวจะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือ มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงิน หรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆ ใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่ม มีเกณฑ์จะมีช่องทาง มีเกณฑ์จะมีโอกาสครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ไพ่ The Emperor ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืน ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มักจะเข้าทางคนเกิดวันพุธกลางคืน โดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทอง ไปติดต่องานไปเจรจาธุรกิจ หรือว่าไปพูดคุยกับผู้คนจะมีหนึ่งในพวกเขาเหล่านั้นนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนเมื่อได้ไพ่ใบนี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องเงิน ใครที่เดือดร้อนในเรื่องเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสุภาพสตรีนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน สิ่งที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ มีเรื่องที่ดีและก็มีเรื่องที่ต้องระวังด้วยเช่นกัน สิ่งที่ต้องระวังคือไพ่แปดดาบครับ มีไพ่แปดดาบขึ้นมาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของเป็นหนี้เป็นสินแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะไปค้ำประกันผู้อื่น หรือไปค้ำประกันผู้อื่นเป็นเหตุให้ต้องเป็นหนี้ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังชั่งใจ หรือว่ากำลังตัดสินใจว่าจะค้ำประกันให้คนอื่นอย่าเชียวนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ไม่อย่างนั้นจะเดือดร้อนและกลายเป็นตัวเราที่ต้องเป็นหนี้เป็นสินได้ ใครที่จะให้ผู้อื่นยืมเงินต้องระวังให้ดี ระวังจะไม่ได้คืนครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ระวังโดนเบี้ยวหนี้ หรือว่าระวังโดนคนอื่นโกงเอาได้ คนเกิดวันพุธกลางคืน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีสติรอบคอบให้มาก ไตร่ตรองให้ดีนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นครับ มีไพ่ราชินีแห่งเหรียญขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีเกณฑ์จะมีโชคลาภและบางคนมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ โชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาของเราส่วนหนึ่ง และเป็นไปตามบุญกุศลที่เรานั้นได้ทำมาแตกต่างกันไปในแต่ละคนก็ส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ได้หมั่นสร้างบุญ ไม่ได้ทำกุศลต่างๆก็อย่าลืมหมั่นทำบุญหมั่นสร้างกุศลนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายและที่สำคัญใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพนะครับที่จะมาในรูปแบบต่างๆโดนกันเยอะแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ปอกันเข้ามามากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีพที่ผ่านมาทางโซเชียลมีเดียหลอกให้ทำงานแล้วก็ไม่จ่ายเงินรวมถึงกลายเป็นว่าเราต้องโอนเงินไปเสียเงินอีกต่างหากรวมถึงมิจฉาชีพที่ ผ่านมาในรูปแบบของลิงก์ที่ให้เรากดหน้าจอมือถืออันนี้ต้องระวังให้ดีคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนอกจากดูแลตัวเองแล้วยังจะต้องดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านไม่ให้ตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนดูจะสดใสนะครับมีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสุขการได้รับความเติมเต็มในเรื่องของความยินดีความสบายใจความสุขใจนั่นเองใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของกำนันที่ถูกใจจากคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่ไพ่หกคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องดูกันไปยาวๆแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเอาชนะใจคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ได้ด้วยเช่นกันเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้บางคนคบหากันเป็นรักทางไกลหรือว่ารักระยะไกลที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าก็ยังพูดคุยกันและความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงดีนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่ จะมองเห็นข้อดีบางอย่างในตัวคนรักของคุณ อย่างที่คุณนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน หรือคนรักของคุณมองเห็นข้อดีบางอย่างในตัวของคุณ อย่างที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย ใครที่กำลังคบกันอยู่ แล้วคบกันมานาน อยู่ด้วยกันมานานแล้วยังไม่ได้แต่งงาน จะมีกองเชียร์กองหนุนให้แต่งงาน คนเกิดวันพุธกลางคืน มีเกณฑ์ได้แต่งงานในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ใครที่แต่งงานแล้ว แล้วรอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดา มีเกณฑ์จะได้สุขสมหวังสมใจในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ มีเกณฑ์จะมีข่าวดีเกิดขึ้น ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคนเกิดวันพุธกลางคืน คนโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้พบเจอใครบางคนเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณ แต่อาจจะเป็นความรักผ่านโซเชียลหรือว่าความรักระยะไกลนั่นเอง คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวง ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ รวมถึงใครที่มีเรื่องทุกข์ใจใดทุกข์ร้อนใดนะครับ อยากระบายอยากปรึกษาพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทัก ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ผ่านพ้นไปนะครับ คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า